รถแลกเงินกับรีไฟแนนซ์รถต่างกันอย่างไร สวัสดีค่ะ หลินจาก FinFin เพื่อนๆ คะ ในช่วงที่ผ่านมานี้พอจะได้ยินกระแสของการเปิดขายหุ้นของบริษัทเงินติดล้อ เป็นบริษัทที่ให้บริการสินเชื่อทะเบียนรถกันบ้างไหมคะ ซึ่งบริษัทเงินติดล้อเนี่ยเขามักจะเน้นย้ำมาโดยตลอดว่าเงินติดล้อไม่ใช่ศรีสวัสดิ์ สาเหตุที่เขาเน้นย้ำอะค่ะ เพราะว่าเขาต้องการป้องกันไม่ให้ผู้ที่สนใจเข้าใช้บริการเนี่ยเกิดความสับสน แต่สำหรับความสับสนที่เกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เข้าใช้บริการเนี่ยเท่าที่หลินเคยเจอมานั้น ไม่ได้มีความสับสนแค่เรื่องของชื่อบริษัท แต่จะมีความสับสนในเรื่องของ Product ผลิตภัณฑ์สินเชื่อ ว่า รีไฟแนนซ์รถกับรถแลกเงินเนี่ยเหมือนหรือต่างกันอย่างไร วันนี้ค่ะหลินเลยจะขออนุญาตมาทำความรู้จักกับทั้งสองผลิตภัณฑ์นี้ สำหรับสินเชื่อรถแลกเงินนะคะ จะเป็นสินเชื่อที่ให้กับรถที่ปลอดภาระแล้ว หรือผ่อนหมดแล้ว หรือว่าบางท่านซื้อมาเงินสด เล่มทะเบียนรถกะค่ะจะถูกโอนกรรมสิทธิ์มาเป็นชื่อของเราแล้ว เมื่อเรามีความจำเป็นที่จะใช้เงิน เพียงแค่นำเล่มทะเบียนรถไปเป็นหลักค้ำประกันในการขอวงเงินสินเชื่อ เมื่อเราได้รับการอนุมัติจากวงเงินแล้วอะค่ะ เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสภาพรถของเรา เมื่อตรวจเสร็จรถไม่ต้องจอดทิ้งไว้เลยนะคะ รถจะยังสามารถขับใช้งานได้เช่นเดิม โดยสินเชื่อรถแลกเงินเนี่ยจะทำได้ทั้งรถเก๋ง รถกระบะ รวมถึงรถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็บางที่อะค่ะ ก็รับพิจารณารถบรรทุกด้วย สำหรับสินเชื่อรถแลกเงินปัจจุบันจะมีให้ทำในทั้งสองรูปแบบของการขอสินเชื่อ ก็คือมีทั้งแบบโอนเล่มทะเบียน และแบบไม่โอนเล่มทะเบียน แล้วแต่ความต้องการของเราเลยค่ะ ว่าสะดวกเป็นแบบไหน สำหรับเงื่อนไขในการทำสินเชื่อรถแลกเงินนะคะ ก็คืออายุรถเนี่ยจะไม่เกิน สิบห้า ปี ส่วนการอนุมัติวงเงินน่ะนะคะ จะเป็นไปตามราคากลาง เป็นไปตามราคาบูบุ๊ก หรือราคาตลาดของรถยี่ห้อนั้นๆ ซึ่งจะลดหลั่นไปตามอายุรถ หรือสภาพการใช้งานของรถเลย รวมถึงเงื่อนไขในการอนุมัติวงเงินนะคะ สูงสุดของแต่ละ leasing หรือสถาบันการเงินเนี่ย แล้วแต่เลยว่าเขามีกำหนดมาว่าจะให้อยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ บางที่ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางที่ให้ หนึ่งร้อยสี่สิบ หรือบางที่ก็ให้เพียง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้จะเป็นขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละธนาคารหรือแต่ละ leasing คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่า รีไฟแนนซ์รถล่ะ เป็นยังไงบ้าง ต่างกับรถแลกเงินหรอ จริงๆไม่ค่อยต่างนะคะ เท่าที่หลินดูมาเนี่ย ก็คือรับพิจารณาอายุรถไม่เกิน สิบห้า ปีเหมือนกัน รับรถเก๋ง รถกระบะ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ แต่จุดที่ต่างสำหรับ รีไฟแนนซ์รถเนี่ย ก็คือ รีไฟแนนซ์รถจะเป็นการให้สินเชื่อกับบุคคลที่รถยังผ่อนอยู่ รถยังผ่อนไม่หมด กรรมสิทธิ์เล่มทะเบียนจะยังไม่เป็นชื่อของเรา จะเป็นชื่อของ leasing หรือเป็นชื่อของสถาบันการเงินอยู่ เงื่อนไขของการขอรีไฟแนนซ์รถจะต้องผ่อนที่เดิมมาแล้วเกินครึ่งหนึ่งของสัญญา เช่น ถ้าสัญญาผ่อนรถของเราทั้งหมด หกสิบ งวด เราจะต้องผ่อนมาแล้วเกิน สามสิบ งวดขึ้นไป อย่างเช่น ผ่อนมาแล้วเกิน สามสิบเอ็ด งวด ผ่อนมาแล้ว สามสิบห้า งวด ผ่อนมาแล้ว สี่สิบ งวด เราถึงจะทำการขอรีไฟแนนซ์รถได้ เพื่อขอวงเงินส่วนต่างมาใช้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ พอจะเห็นถึงความต่างของรถแลกเงินกับรีไฟแนนซ์กันแล้วใช่ไหมคะ และหลินคิดว่าหลายคนน่าจะมีข้อสงสัยกันเพิ่มเติมว่าโอนเล่มกับไม่โอนเล่มแบบไหนดีกว่ากัน เดี๋ยวหลินจะมาพูดให้ฟังในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาจนจบ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หลินกันด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ